สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาผสมหมูกัน สูตรในตำนานนะครับ หาปีกทองคือฟิกซี่บวกยูนิคอร์นนั่นเองนะครับ ไปลองดูได้หรือเปล่า เอ้าหมูเต็ม <laughs> กำลังจะลองเลย หมูเต็มทั้งนั้นน่ะ ไปครับ ยีน อัดเลยครับ โอ้โห ต่อไปครับ เฮ้ย ปีกทองมันมีจริงนะเปล่าวะทุกคน ฮะ หมูปีกทองมีจริงไหมเนี่ย นะครับ แจกครับ ส่งไปนี่คือแจกแน่นอน ไป ครั้งที่สาม โอ้ แม่พันธุ์มาอีกแล้ว ฮ่ายสิง มันจะได้ไหมวันเนี้ย เฮ้ย ตัวอะไรมาแทน <laughs> อยากได้ปีกขา ไอ้ปีก ปีกทอง ปีกทอง เฮ้ย แล้วมันได้ตัวอะไรอะเนี่ย เฮ้ย เอ้า โอ้ อยากได้ปีกขาวแต่ตัวใหม่มานะครับ มาวันนี้ก็เหลือตัวละสิบบาทแล้ว วันแรกๆไม่ยอมมาเนาะ มาอีกแล้วเฮ้ย เอ้า มาออกดีอะไรวันนี้เฮ้ย เอ้า ทุกคน ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้มา ครั้งที่ ครั้งที่หก ครั้งที่หกนะครับ ขอตัวดีๆปีกทองอะไรเงี้ย ไม่เคยได้ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมานะ ผสมไปเกือบเป็น เป็นร้อยขวดอะ ไม่เคยได้จริงๆ ยอม โอ้โห แองมาทุกคน ไปแจกให้หมด อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเองอะ ลองเข็มก่อนบ้าง ฮ่า แยกย้ายครับทุกคน เนาะ ดวงมันไม่โน่ทำไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่พีคเนาะ เจ็ดขวดเข้าแล้วยังไม่ได้อีก โอเคคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขอไปมาณที่นี้ด้วยนะ ยังไม่ได้ว่ะทุกคน